สวัสดีค่ะ วันนี้พี่กัญจะชวนมาทานอาหารเช้าร่วมโต๊ะกับพี่กัญนะคะ เมนูง่ายๆค่ะ ขนมปังโฮลวีทไข่ดาวค่ะ ส่วนผสมง่ายๆเลยนะคะ ขนมปังค่ะ ไข่ไก่ เนย พริกไทยป่น แล้วก็ซอสเหยาะไข่ค่ะ เริ่มจากขนมปังเลยนะคะ พี่กัญใช้ขนมปังโฮลวีทค่ะ แต่ใครชอบขนมปังแบบไหนก็สามารถใช้ได้ตามใจชอบเลยนะคะ ตอนนี้เราก็เอาพิมพ์รูปหัวใจนะคะ มากดค่ะ ให้เป็นออกมาเป็นรูปหัวใจแบบนี้นะคะ วันนี้พี่กัญทำ2ชุดค่ะ ของพี่กัญชุดหนึ่ง แล้วก็ของเพื่อนๆอีกชุดหนึ่งค่ะ แทนความขอบคุณนะคะ ที่เพื่อนๆติดตามช anel ครัวพี่กัญมาตลอดค่ะ วันนี้พี่กัญก็เลยถือโอกาสนี้ ชวนเพื่อนๆมาทานอาหารเช้าร่วมโต๊ะกับพี่กัญด้วยกันค่ะ ตอนนี้เราก็พิมพ์รูปหัวใจเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่เนยลงไปค่ะในกระทะนะคะ พี่กัญใช้เนยจืดค่ะ ใครจะใช้เนยเค็มก็ได้นะคะ ละลายเนยนะคะ ให้ทั่วๆ หลังจากนั้นก็ใส่ขนมปังลงไปค่ะ เราจะนำส่วนที่เป็นกรอบของหัวใจลงไปก่อนนะคะ จี่กับไฟอ่อนๆค่ะ แล้วก็เอาเนยเนี่ยทาให้ทั่วนะคะ พอด้านล่างเหลืองแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะกลับด้านค่ะ หอมเนยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ พอกลับด้านเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเตรียมใส่ใจกันค่ะ พี่กัญใช้ไข่1ฟองต่อขนมปัง1แผ่นนะคะ แยกไข่ขาวกับไข่แดงออกจากกันค่ะ เทส่วนของไข่ขาวลงไปก่อนนะคะ พอไข่ขาวเริ่มเซ็ตตัวแล้วค่ะ เราถึงจะลงไข่แดงนะคะ เทไข่แดงด้วยความระมัดระวังนะคะ ระวังมันจะไหลออกข้างนอกด้วยค่ะ เราต้องกลุมหัวใจนะคะ ให้อยู่ตรงกลางค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะปิดฝานะคะ ใช้ไฟอ่อนค่ะ บ่มไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ไข่แดงก็สุกเป็นยางมะตูมแล้วค่ะ หลังจากนั้นเราก็ตักขึ้นค่ะ ใส่จานรอไว้ค่ะ เดี๋ยวพี่กัญทำอีกแผ่นหนึ่งนะคะ นี่เป็นเมนูอาหารเช้านะคะ ทานได้ทั้งครอบครัวเลยค่ะ เห็นไหมคะว่าอุปกรณ์ก็ไม่เยอะ ขั้นตอนก็ไม่ซับซ้อนค่ะ ทำง่ายๆเลยค่ะ ตอนนี้พี่กัญก็จะมาจัดการกับหัวใจที่ควักออกมา2ดวงนะคะ โดยวิธีการก็คือใช้ไข่ตีเหมือนกับเราจะเจียวไข่นั่นแหละค่ะ ใส่เกลือลงไปนิดนึงค่ะ แล้วก็เอาหัวใจเนี่ยมาจุ่มให้ชุ่มไข่เลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะไปจี่ในกระทะที่มีเนยนะคะ จี่ด้วยไฟอ่อนค่ะ ความรักนะคะ ไม่จำเป็นต้องสัมผัสได้จากคำพูดอย่างเดียวค่ะ การกระทำเล็กๆน้อยๆ การใส่ใจในรายละเอียดนะคะ ของคนที่เรารักหรือคนที่รักเรานะคะ เราก็จะสัมผัสได้ด้วยใจค่ะ อาหารบางจานอาจจะดูไม่เลิศหรูค่ะ แต่ถ้าเราได้ทานกันพร้อมหน้าพร้อมตากับคนที่เรารักนะคะ มีความสุขเวลาทานอาหารมื้อนั้นก็จะพิเศษขึ้นมาทันทีเลยค่ะ เพื่อนๆว่าจริงไหมคะ เพื่อนๆคนไหนที่เห็นด้วยกับพี่กัญนะคะ ก็ขอ1ไลค์ 1แชร์ 1 กด Subscribe ค่ะ หรือคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้พี่กัญด้วยนะคะ พี่กัญจะได้มีกำลังใจทำเมนูต่อๆไปค่ะ ขนมปังไข่ดาวของพี่กัญก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ โรยพริกไทยป่นสักนิดนึง เหยาะซอสสักหน่อยค่ะ น้ำส้มสักแก้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ไข่ดาวลาวาค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่อยู่ด้วยกันจนมาถึงช่วงสุดท้ายของเมนูนี้แล้วนะคะ พี่กัญรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยค่ะ ที่ได้รับประทานอาหารเช้ากับเพื่อนๆค่ะ วันนี้ขออนุญาตเพื่อนๆนิดนึงค่ะ ให้พี่กัญป้อนนะคะ อ้าปากค่ะ อ้าม